Sun is up.
ไส้กรอกโอเคข้าวผัดไส้กรอก เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการทำอาหารก็คือดูเรื่องของการให้สีนะครับ เราสามารถใช้ไม่รู้นี่เป็นเพจได้นะครับ อันนี้เป็นจะเป็นซีฟู้ดนะครับ
Be goodbye, I'm off. I just can't be bothered with waiting. But hey, don't you cry, my love. Tonight the table's set for two. City calls eagerly. When I step into the morning, you know, sorry I can't wait for you. I'm on my way. On my way. I'm ready now, all of me. So where's my key? Back on the cheek, selling shades is all I need. I'm on my way. Yeah, on my way. So let me say,
ครับ
baby.
ก็เออคือเราจะมีวิธีการการแยกสีนะครับ การแยกสีช้อนขอช้อนได้ไหมครับ วิธีทำข้าวผัดก็ข้าวผัดธรรมดาทั่วไปนะครับ อันนี้คือลวกสุกนะครับ ใส่ลงไปเลย เราก็เริ่มมีสีละ
Fiery roads again.
ส่วนมะเขือเทศ
Oh yes, I'm on my way. Yeah, yeah. Sun is up easily. I don't know where I'm going to, but I know I'll return to you. I'm on my way. I'm on my way. Baby, goodbye. I'm off. I just can't be bothered with waiting. But hey, don't you cry, my love. Tonight the table's set for two. Oh yes, I'm on my way. I walk the fiery roads. Oh yes, I'm on my way. I walk the fiery roads. Oh yes, I'm on my way. I walk the fiery To get. Oh yes, I'm on my way. Yeah. Hey, hey, hey. Sun is up, finally. Got a thing or two I wanna do, and I don't wanna wait for you. I'm on my way. On my way. As soon as I easily slip into another dress.
สิ่งแรกคืออยากจะขอบคุณน้องๆทุกท่านนะครับ ที่สละเวลามาร่วมงานของเรานะครับ ก็ถ้ามีสิ่งใดที่จะแนะนำนะครับ เราคิดว่าเนี่ยเป็นเหมือนครั้งแรกนะครับ แล้วก็ผมก็มอบให้ทางคุณสำเร็จและทีมบอกว่า เสร็จแล้วเนี่ยช่วยสอบถามความรู้สึกด้วยว่า มีอะไรอยากจะให้เรามีคำแนะนำใด ๆ ที่อยากให้เราไปปรับปรุงในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ต้องขอความกรุณาด้วย เพราะว่าเราจะได้เอาเอาคำแนะนำของท่านเนี่ยเอาไปใช้ในครั้งต่อๆไปอีกก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาทานอาหาร ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณขาบนะครับที่ช่วยกรุณาสละเวลามาให้ความรู้นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคน ขอบคุณมากครับ